สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox กับเกม Garry's Mod กันอีกแล้วนะคะ โอเคค่ะถ้างั้นเราไปเล่น Garry's Mod ตัวละครตัวใหม่กันก่อนเลยจ้าอ๋อใช่ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเล่นเกม Roblox นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นเกม Garry's Mod กันก่อนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวละครตัวใหม่นะคะ มันก็คือเจ้าปีศาจหัวขวานค่ะ
อีตัวอะไรมีขวานบนหัวด้วย
เฮ้ยตัวคล้ายๆกับเปรตเลยเนาะ แต่ว่าหัวของมันจะเป็นขวานนะคะ เฮ้ยลำตัวของมันเป็นกระดูกอ่ะ
อ้ามันมาแล้ว มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วหนีแล้ว
เอ้ย ดูแขนขามันดิอย่างกับกิ่งไม้อ่ะ
เฮ้ยมันต้มเตี้ยมจุงเบย
เอ้ยไม่ต้มเตี้ยมนะโอ้ย
โอ้ยมันเฉาะแล้วมันเฉาะแล้ว
เอ้ยเฉาะด้วยขวานอุ้ยมันเหยียบ
โอ้ยมันเหยียบด้วยอ่ะโอ้ยมันเฉาะมันเหยียบโอ้
โอ้ย มันตืบมันตืบมันตืบแหละ
ยระวังนะ มีหม้อหนีแล้วมีหม้อหนีแล้ว
อะเดะเดะ เอ้ยจ้างให้ก็ไม่โดนหรอกนะ
ดูนี่มันชูสองแขนแล้วอุ้ยกระทืบกระทืบว้า
อะเดะเดะอะเดะเดะเออ
วตายเลย
เอ้ย รู้สึกว่าเหมือนแบบว่าคล้ายๆกับมันโจมตีหมู่ด้วยเนาะอ๋อเป็น damage หมู่เนาะเป็น damage ที่น่ากลัวโหดร้ายมากเลยโอเคค่ะทางนั้นต้องไปเจอกับ King Shark ค่ะฮีโร่ฉลามของเราพี่หลามนั่นเอง
นี่มาเป็นแพ็คคู่ด้วยนะ
เอาสักสองตัวนะ ตัวเดียวมันน่าจะสู้ได้นะ เอาเลยพี่ฉลามสู้เขา
ลุยเลยตะลุมบอลตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับโอ้บินเลยบินเลย
โอ้ย ไหวไหมเนี่ยโอ้ ดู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 
เจอคอมแบ็กโอ้โห
โอ้ย
บึมบัม
นี่ไง เป็นไงล่ะปล่อยออร่าเข้าไป
เรียบร้อยเลย
เจอ damage หมู่เข้าไป และผู้ชนะก็คือเจ้าปีศาจหัวขวานนั่นเอง
โอ้โหโหดเกิน
ต่อไปนะคะให้มาสู้กับเจ้ามิสเตอร์คอปดีกว่าค่ะ บัคบันนี่ของเราเนาะนี่ตัวเดียวไม่พอ <laughs> ต้องได้หลายตัวไปเลย จัดไปจัดมา
เดี๋ยวก่อนนะอ้อมเยอะเกินไปปะเนี่ย
อันน่า <laughs> เอ้ยเวลามาอยู่หลายตัวมันก็หลอนดีเนาะ
ดูดิหน้าตาน่ากลัวจุงเลย
โอ้ยดูดิมันจะสู้ไหวไหมเนี่ย มาเป็นกองทัพเลยเนี่ยปีศาจหัวขวานแล้วเนี่ยจะสู้ไหวหรือเปล่านะเอามาลุ้นกัน เอาแล้ว เปิดแล้วเปิดแล้วโอ้ย
ลุยแล้วโอ้โหบลื้มเดียวรู้เรื่อง
สองทีตายเลยอ่ะ เฮ้ยพี่เคนมันโหดอ่ะ
โหดเกิน
เฮ้ยนายจะโหดเกินไปเอาเปล่าเนี่ย
อย่างนี้ใครจะเล่นด้วยเนี่ย
เอาดูท่าเดินมันดิเอาดูดวงตามันสิเอ้ยดวงตามีประกายเลยนะวิบวับวิบวับมานี่ไงดวงตามันเนี่ยวิบวับเลยนะเห็นปะเอ้ยดวงตามันเดี๋ยวก็สว่างเดี๋ยวก็ดับอ่ะถามจริงเหรอนายอ่ะโหดมาจากไหนเนี่ย นี่เลยค่ะให้มาสู้กับเจ้าตัวนี้ดีกว่าเนาะเป็นตัวใหม่ตัวนะคะชื่อว่า Lighthouse Monster ค่ะหรือว่าเจ้าปีศาจประภาคารนะคะ
โอ้โหตัวยังใหญ่เลยดูดิ
อ๋อฮะ มันมีหนวดเป็นขาด้วยเอ้ยที่ประภาคารด้านบนอ่ะเป็นลูกตาด้วยอ่ะแล้วก็มีหนวดออกมาด้วยอ่ะ
นี่ดูดิ ยังกับพยาธิเนี่ย
<laughs> ไม่น่าใช่พยาธินะคล้ายๆกับเสาอากาศของมันอ่ะ <laughs> เอาละนะเราจะลองมาไฟกันต้องมาไฟกับเจ้าตัวนี้ดีกว่าเนาะเจ้าปีศาจหัวบ้านนะคะให้เขาลองมาสู้กันเองก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยไปสู้กับเจ้าปีศาจหัวขวานที่หลังนะคะเอาละนะมาแล้ว
โอ้โหผุบขึ้นมาแล้วดูตาดิ
พร้อมไฟพร้อมไฟ
นี่มันศึกระหว่างลูกกระตานี่นะ
ใครจะอยู่ใครจะไปหุยยิงลำแสงให้ด้วย
โอ้โหตุ๊บตั้มตุ๊บตั้มโอ้ยไปชิดแล้วไปชิดแล้วกัดแล้วกัดแล้ว
โอ้ ยโอ้ยโอ้ย อันนั้นก็เข้าไปกัดเลยโอ้
โอ้โหกระโดดเหยียบกระโดดเหยียบ
โอ้ยกระโดดเหยียบไปด้วยโอ้ยใช้ย่อยใช้ย่อย
ใครจะอยู่ใครจะไปอ้าวเรียบร้อย
เอ้า เฮ้ยปีศาจบ้านของเขาอะโหดกว่าเหรอ ปีศาจหัวแมงมุมบ้านเป็นฝ่ายชนะไปค่ะ
อุ้ยไม่น่าเชื่อเลย
ถ้าอย่างนั้นต้องให้เจ้า Lighthouse Monster เนี่ยมาสู้กับเจ้าปีศาจหัวขวานนะคะหรือว่า Axeman ของเราดีกว่าเนาะมาเลยโอ้โหคนละไซส์เลย
โอ้โหคนละไซส์เลยอ้อม <laughs> ไหวปะเนี่ยโอ้โหจะยิงแล้วยิงแล้ว
กระดูกคนละเบอร์กันเลย มาดิ เอ้ยประภาคารชนะแน่เลยอ่ะมันยิงลำแสงได้อ่ะ
อือหือ ยิงเป็นปืนกลเลยดูดิ
โอ้โหอุ้ยเหยียบโอ้โหสู้กันไม่ถอย
โหดเกิน กระทืบกระทืบ
โอ้โหไหวปะเนี่ยเอ้ย
ชัดเจนเรียบร้อย
พี่เคนปีศาจหัวขวานของเขาสิแงแก่ไปแล้วอ่ะ
โอ้ยของมันแน่อยู่แล้วอีกขนลุก
และแล้วแชมป์ในวันนี้ก็คือเจ้าปีศาจประภาคารนั่นเอง
ไม่เอา
โอเคค่ะเรามาต่อกันใน map ที่2กันดีกว่าเนาะก็จะเป็น map Roblox นะคะหรือว่า map ของ Squid Game เนาะ แบบว่ากระเป๋าแห้งมาอีกแล้วเนี่ยคนร้อนเงินมาอีกแล้ว
เงินขาดอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย <laughs> มาแล้วพี่เคนมาแล้วเย้
อย่างว่าร้อนเงินอีกแล้วอ่ะ
ได้เวลาไปหาตังค์กันแล้วอ้าว
เฮ้ยทุบกระปุกมาเนี่ย
นั่นไงกระปุกหมูอยู่บนท้องฟ้า
อ่ะพี่เคน ไปเล่นเกมลุ้นตายกันดีกว่า
น่าจะตายไม่ได้ลุ้นเลย
มาอีกแล้ว ขอยืมตังค์หน่อยดิใครมีตังค์ให้ยืมบ้างเนี่ย
<laughs> ที่มีให้ยืมมันจะขอยืมพอดีเลย
ดอกร้อยละล้านนะ อันนั้นก็โหดไป โอเคเราเข้าไปเล่นเกมกันก่อนเนาะเกมแรกนะคะก็น่าจะเป็นเกม A E I O U เหมือนเดิมเนาะเอาละนะเราจะไปวัดดวงกันต่อขอบอกประสาทสัมผัสใครดีกว่ากันนะคนนั้นก็รอดใช่เปล่า
เอ้ยอ้อมดูดิคนเต็มเลย
A E I O U U
เดี๋ยวไม่เอาพี่เคนขอกลับบ้านได้ไหม
เดี๋ยวกันนะพี่เคนยืนตรงไหนดีเนี่ย
ตรงนี้แล้วกันตรงนี้กันตรงกลางเนี่ยได้พุ่งปรี๊กันเพื่อนเลย
ไผ่มุงเยอะมากเลยเนี่ย
โอ้โหเยอะเกิน
เตรียมสตาร์ทเต็มที่อ่ะ ระวังเบรกไม่ทันนะไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว อุ้ย100 เมตรฉายไปเนี่ยเดี๋ยวหยุด โอ้โหเกือบอ้าว
เอ้ยมีคนเบรกไม่ทันด้วยอ่ะ
มีคนเลย <laughs> พุ่งไปนู่นเลยอ้าวเดี๋ยวนายอย่าเพิ่งไป
เอา เดี๋ยวใจเย็น
โอ้ใจร้อนเกิน เร็วเข้าอ้อมเร็วเข้าเร็วเข้าเอ้ยหยุด
อย่าเพิ่งรีบ อย่าเพิ่งรีบไปไหน
อุ้ยเกือบไปเกือบหยุดไม่ทันน่ะ
โอ้ยซ้อนกันพอดีเลย เอ้ยไหวปะเนี่ย
แอบหลังอ้อมไหมแอบหลังอ้อมไหม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว A E I O U U อุ้ยพอดีเลยพี่เคนจุดพอดีเลยเอ้า
อุ้ยยังทันอยู่ยังทันอยู่
เพื่อนเบรกไม่ทันโอ้ยตัวแตกเลยเห็นเอาละนะไปต่อกินเลยเฮ้ย
ไปเร็วไปเร็วอุ้ยหยุด
เอ้ยไม่ทันนะเพื่อนเราไม่ทันโอ้ยตะไลไปเลย
โอ้โหเอานั่นสไลด์ไปเลยเดียว
โอ้ยอุ้ยต่อพี่เคน
อีกนิด เดียวอ้อมครึ่งทางแล้วอุ้ย
A I O U U เอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
อ้าว <laughs> มีคนไถพื้นทุกตาเลย
เฮ้ยมันเร็วขึ้นเรื่อยๆอ่ะทำไมมันเร็วขึ้นเรื่อยๆ
น่าดิ ไปเร็วไปเร็วไปเร็วอุ้ย
ไวขึ้นไวขึ้นเอออุ้ยหยุดกัน
เกือบไปอ้าวมีคนเป็นลม
โอ้ยเอ้า มีคนสไลด์ ไปแล้วพี่เคน
สะดุดเล็บขบหรือเปล่า
นิดเดียวอีกนิดเดียวไปแล้วแล้วเฮ้ยหยุดกันหยุดกันน่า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 
อุ้ย โอ้โหดูตุ๊กตาเขาใส่หน้ากากมาด้วยยังหลอนเลย
ไม่ได้กินเขาหรอกอะเดี๋ยวเอ้ยไม่ได้กินเขาหรอก
มันจะกินเราแล้วอ้าวนั่นเรียบร้อยเลย
เฮ้ยยังรอดอยู่
โอ้ไม่นิดเดียวเองจะชนะแล้วตายเลยอ่ะ
ไหวเปล่าพักพวกสู้ๆเขานะ เอ้ยคนสุดท้ายไหวเปล่าอ่ะสู้ๆเขานะ มีคนออกนอกเส้นทางนี่นะเนี่ย
<laughs> อีกนิดนึงพวกนิดนึงมาเร็วมาเร็ว
มีคนเหยียบเส้นชัยด้วยนะเออดิมีคนเข้าออกเลย
โอ้โหไม่น่าจะได้ขยับนะเนี่ยมันหยุดเร็วขนาดนี้อ้อม
อ๋อบอกว่าท้าทายตุ๊กตามากเลยเนี่ย จะถึงแล้วอีกนิดเดียว
โหดเกิน
แล้วเข้าพักพวกไอ้โชคดีนะเอ้า
นั่นไงไงเงือกเลยทีเดียว
ไปซะแล้ว โอ้ยทำไมเพื่อนรีบไปเนี่ยโอเคมาเราไปแมปที่2กันต่อเนาะเฮ้ยเขาอยากเล่นเกมแกะน้ำตาลน่ะแกะน้ำตาลหรือว่าเลียน้ำตาลดีเนี่ย
อุ้ยนี่ไงเขาต้องรีบวิ่งไปข้างบนอ้อมไปเร็ว
ไปไงอะทางตันเนี่ยไปไม่ได้ปะเนี่ย
เดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวมันจะมีพื้นขึ้นมาฆ่าเราด้วยนะ
โอ้ย
ถ้าวิ่งไม่ทันน่ะ
อยากไปจะแย่อยู่แล้วเนี่ยเตรียมสตาร์ทเต็มที่แล้วเนี่ย
อัดแน่นน่าดูเลย
มาออกันอยู่ตรงนี้เห็นป่ะเนี่ยออกันใหญ่เลย
เขามีของลดราคาเหรอเนี่ย
อุ่นเครื่องรอแล้วเอาไปแล้วไปทางไหนอ่ะ
ไปแล้วเร็วเข้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เอ้ยเลี้ยวซ้ายเหรอ
แล้วก็เลี้ยวอีกแล้วก็เลี้ยวขวา
อ๋อขึ้นบันไดเหรอ
นี่เลยไปทางนี้ไปให้ตามทางเลย
เราไปไหนอีกอ่ะ ตามเพื่อนไปใช่เปล่า
ใช่แล้วหลงก็จะบอก
เอ้ยอย่าเพิ่งหลงดิ ไปทางไหนต่อขึ้นบันไดเหรอ
ไปเลยไปตามทางเรื่อยๆเลยพี่เคนเคยไปผิดทางด้วยนะ
โอ้ยไปทางนี้ใช่เหรอ
แล้วมันตันอยู่ข้างล่างตายเลย
เฮ้ยมาถูกทางวะเนี่ย
เฮ้ยอ้อมใจเย็นรอด้วยเอ้าเฮ้ย
ไม่ทันแล้ว
คนนั้นมีทางลัดด้วย
เฮ้ยมีทางลัดด้วยเหรอ
เฮ้ยไปไงทางลัดอ่ะ
เฮ้ยแบบนี้ยังไม่เคยเล่นเลยอ่ะเฮ้ยตามเพื่อนไปก่อนตามเพื่อนไปก่อน
ตามไปก่อนตามไปก่อน
ตามไปก่อนเฮ้ยไปทางไหนดีอ่ะ
เฮ้ยแค่นี้เบ๋ๆมากเลย
เฮ้ยมีทางตันด้วยเหรอ
อันนี้ก็ตามมาดี
เฮ้ยมันจะสูงไปถึงไหนเนี่ย
น่าดิน่าจะสุดที่ข้างบนนะอ้าวทางตัน
เฮ้ยมันต้องหนีน้ำเหรอ
อ้าไปไง
แล้วมันขึ้นยังไงอ่ะมันติดหัวต้องค่อยๆไปเหรอ
ข้างบนเนี่ยเหรอ อาจีแล้วตรงเนี้ย
เอ้ามันไปต่อไม่ได้อ่ะ
อ้าวขอพี่เคนเหยียบหัวหน่อย
เขาไปด้วยเพื่อ
อ้าวตายเลย ซีบองงิกอ้อมเรามาไฟที่แมปนี้ดีกว่า
โอ้ยพี่เคนแต่เขาหิวเงินนี่นะเอาไม่ได้อ่ะ
แบบเมื่อกี้น่าจะไม่รุ่งนะเนี่ย
เรามาเปลี่ยนแมปดีกว่าเนาะโอ้คนเยอะจุงเบยอ๋อดูดิแบบนี้คนอย่างเยอะโอ้ยดูดิกระปุกหมูกระปุกหมูใส่เงิน
โอ้โห นี่อ้าวถ้ามีใครตายนะตังค์มันจะไปเข้าในกระปุกหมูล่ะ
เฮ้ยทางนั้นรอเลยเราไปแล้วแต่ว่าจะเป็นผู้โชคดีกันได้นะเฮ้ยหรือว่าจะเป็นผู้โชคร้ายอ่ะ
น่าจะโชคร้ายนะ
เฮ้ยดูชุดดิเฮ้ยเรามีรหัสตัวเลขไม่ซ้ำกันด้วยนะเอาแล้วประตูเปิดแล้ว
ไปเร็วอ้อมไปเร็ว
เฮ้ยเหมือนในซีรีส์เลยอ่ะ
น้องเหมือนในหนังเนี่ยนี่ต้องมาถ่ายรูปทางนี้แชะ
อ๋อแล้วก็เดินขึ้นบันไดแบบนี้ใช่เปล่าโอ
ใช่แล้วนี่ไงไปเตรียมเล่นเกมแรกได้เลย
้ เหมือนในซีรีส์ของ Netflix เลยเนาะ โอ้ยนี่ไงทะลุไปเลย
ยาฮู
เฮ้ย
นี่ไงด่านเก็บน้ำตาล
เกมอะไรอ่ะอ๋อแกะน้ำตาลใช่ปะ
ใช่แล้วนี่อันนี้พี่เคนอยากเล่นมากเลยเหมือนในหนังเลย
อ๋อเขาต้องเลียน้ำตาลใช่ปะเลีย
ใช่แล้วดูจากในหนังมานะต้องเลือกสามเหลี่ยมนะ
ต้องเลียแผลบๆใช่ปะ
โอ้ยถ้าได้รูปล่มนี่สวยตายนะอ้อมถึงตายนะ
นี่เราดูซีรีส์มาแล้วมันต้องให้เลือกสามเหลี่ยมใช่ไหมมันง่ายสุดใช่เปล่า
ใช่แล้วทุกคนก็เลือกสามเหลี่ยมหมดเลยดูดิ สามเหลี่ยมมันง่ายสุดนะเนี่ย
ใช่มันง่ายสุดแต่เนี่ยยังไม่เคยเล่นเลยอ่ะเฮ้ยเขาให้ทำอะไรอ่ะอ๋อเดี๋ยว
โอ้โห
แกะน้ำตาลแบบไหนอ่ะ
ประกบคู่เลยอ้าวโอ้โหปืนจ่อหน้าเลย
เออ เอาปืนจอยนะ
เดี๋ยวขอโทษครับ
แบ็กกี้ในกลัวปะเนี่ยอ๋อแบ็กกี้ว่ะแบ็กกี้เห็นจนชินแล้วนะฮะเหมียว เดี๋ยวนะเราจะได้โจทย์อะไรเนี่ยได้สามเหลี่ยมเปล่าเหมือนอย่างที่เราเลือกไว้เปล่า
ได้ละเขาแจกน้ำตาลแล้วอาจี
อ๋อได้เป็นรูปอะไรเนี่ยต้องลองคลิกดูก่อนใช่เปล่า
อ้อมพี่เคนได้ดาว
เฮ้ยได้สามเหลี่ยม
โอ้มา
ฮะ เอ้ยใช้เมาส์ลากเหรอเอ้ยพี่เคนอย่าโดนข้อศอกนะ
งานงอกแล้ว
อีกคนนึงก็ถนัดซ้ายอีกคนนึงก็ถนัดขวา
ทำไมพี่เคนได้ด่าวะเนี่ยอุ้ยแย่แล้วแย่แล้ว
อย่าเข้าศอกชนกันนะ <laughs> มือต้องนิ่งใจต้องนิ่งเข้าไว้
โอ้ยแกลบแล้วมันแกลบแล้ว
โอ้โหเรียบร้อยไม่ต้องใช้ลิ้นเลีย เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เลียทันไหม เลียไงไม่มีปุ่มให้เลียเลย
ยิงไม่ได้อะเดีย เป็นไงพี่เคนเสร็จยัง
ยังไม่เสร็จเลย
ไหนดูดิ
แย่แล้วแตกแล้วเออตายเลย
โอ้ ต่อหน้าต่อตาเนี่ย
โอ้ไม
อ๋อ่ไม่พี่เคน ไหนบอกจะแบ่งเงินคนละ50 50ไงล่ะ
โอ้เอามาเราแบ่งพี่เคนแล้ว
ไว้อะไร1 วิ โอเคพี่เคนไปแล้วอ่ะไอ้ลวกแห่พี่เคนไปแล้วอ่ะทำไงดีอ่ะอ๋อหางานเราไปเล่นด่านต่อไปเลยดีกว่าเนาะไว้อะไรแล้วแหละไปดีกว่า โอเคค่ะไหนดูดิโอ้ยพี่เคนหายไปแล้วอ่ะ
โอ้ไม่ตายแอกเว้ย
กลายเป็นเงามืดไปแล้ว ไม่เป็นไรพี่เคนเขายังอยู่เดี๋ยวเขาจะสานฝันต่อพี่เคนเองนะ หรือว่าไม่แน่เขาจะตายต่อจากพี่เคนก็ได้นะเพราะว่ารู้สึกแมปไม่ค่อยสัมพันธ์กันสักเท่าไหร่เนี่ย
มาเริ่มใหม่แล้วพี่เคนกลับมาแล้ว
โอ้ย เอ้ยนี่มันเกมชักเขยอเหรอ
ใช่แล้วอุ้ย
อ๋อเรามาเล่นใหม่กันดีกว่านะเรามาเลือกเกมชักเขยอกันดีกว่า
มาเลยเอาใหม่เอาใหม่รอบนี้พี่เคนไม่ยอมแพ้อ้อมหรอกนะ
อันนี้มันจะไหวไหมอ่ะเขาให้คลิกยังไงอันเนี้ยเฮ้ยต้องลองดูพี่เคนเลือกข้างแล้วใช่เปล่าเฮ้ยอย่าเพิ่งโดด เอาแล้วนะ
อาจี เอามันเล่นด้องข้างอ้อม
ภูเขาแข่งขันรอบต่อไป
เราอยู่ข้างเดียวกันเฉยเลยอ่ะ
ต้องชักเขยอ
งานเข้าแล้ว
เอาแล้วนะหุยเล่หุยหุยเล่หุยหุยเล่หุย
กดเลยกดเลยกดให้ตอนสีเขียวนะ
อ๋อ คลิกให้โดนสีเขียวใช่ปะ
ใช้แล้วไม่แม่นนะอ้อม
เอาเลยคลิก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 เลย
ดึงไว้ทุกคนดึงไว้ทุกคนดึงไว้
ไอ้มันหุยเล่หุยแบบไหลลงเนี่ย
โอ้ยทำไมเราไหลไปเรื่อยอ่ะ
ทำไมมันไหลไปข้างหน้า
ทุกคนแย่แล้ว
คลิกให้โดน
ล่วงแล้วโอ้ไม่
ล่วงเฉย
ให้ตองแตงเลย
เอาพี่เคนตกลงเราซีมองเท่งทั้งคู่เลยอ่ะ
ตายหมูเย้ย
โอ้ยชวดเงินรางวัลไปเลยอ่ะปิ๋วไปเลยอ่ะดูดิอ๋อพี่เคนอ่ะอดเลยอ่ะกลับมากระเป๋าแห้งเหมือนเดิมอีกละ โอเคไปเลยเรากลับไปกินมาม่ากันดีกว่า
ดูไม่เอาไม่เคนพีของไม่ต้องเยอะ
โอเคค่ะวันนี้เราก็เล่นเกม Garry's Mod กับเกม Roblox ไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าใครชอบเกม Garry's Mod กับ Roblox ก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ subscribe กดกระดิ่งเขาเป็นกำลังใจแบบเล่นเกม Roblox กับ Garry's Mod ต่อไปด้วยนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปแล้วล่ะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย